นมก็อยากจะป้อน เกมก็อยากจะเล่น YouTube ก็อยากจะดู
รถดับเพลิง
คุยกันรู้เรื่องเหรอคะคุณสองคน โอ้ยป้อนนมน้องด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ เก่งมากๆเลย พี่เบนเทนป้อนนมน้องวาวานะคะ อ่ะกินนมเร็วลูกกินนมเร็ว พี่เบนเทนป้อนอีกเร็วน้องรอกินอยู่เร็วๆ มัมมัมเร็ว โอ้ยเก่งทั้งสองคนเลย เก่งทั้งคู่เลย เมะเบิ้งไหม เมะเบิ้งไหมเมะเมะเสิร์ฟเบิ้งไหม YouTube ก็จะเบิ้ง นมน้องก็จะป้อน น้องก็โอบโอ้ยมีท่านได้เฮาปะน้องอยู่นี่โอ้ย ศีรษะแท้ อ้าว <laughs> มัมมัมเรียกเบาะน้องไหมมัมมัมว่าซะนี่ละบอกไหม
บ่มันเป็น
เอาก็ว่ามัมมัมเบิ่งเผื่อเบาะมีเป็ด เออเอาน้องแท้ <laughs> น้องวา วันนี้น้องใส่กระโปรงด้วยเหรอคะลูก น้องวามองจ้องหน่อยจีจ้า หอมแก้มพี่เทนเร็วหอมแก้มเทนหน่อยเร็วอ่ะเทนให้น้องหอมหน่อยเร็วอ่ะหอมน้องเอ้ยพี่เทนหอมแก้มน้องหน่อยเร็วพี่เทน เอ้ยไอ้ขี้อามนะ